ครับพี่น้องสวัสดีครับ อันชมจากคลิปที่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ต่อจากคลิปที่แล้ว เบิ่งคุณแม่เพิ่นเก็บผักเนาะ เพิ่นก็คือสิเก็บแล้วแล้วล่ะ ได้ผักหยังแหน่บุนี่ ได้หลายอย่างอยู่ เอาหาเก็บนำฮั้วนำสวนนี่แหละพี่น้อง พ่อเด่นเสียหญ้าออกหมดแล้ว ทำความสะอาดแล้ว เพราะมันสิรกโพด หญ้ามันงามไวเนาะพี่น้องเนาะ อันหม่องนี้พ่อเด่นก็สิเอาต้นกล้วยออก ตัวนี้เอาออกบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นปีแล้ว <laughs> ปล่อยให้เป็นหมากซะก่อน มันบ่มีหม่องย่างอะนะ เฮ็ดหม่องย่างไว้ พ่อเด่นก็มาปลูกข้างๆ นี่ มาปลูกไว้ให้มันเป็นสัดเป็นส่วน ต่อไปจัดเป็นสัดเป็นส่วน ให้มันมีหม่องย่างไปนำนะพี่น้อง คุณแม่ได้ผักหยังแหน่นะ
เอาผักบวบกับผักมัน
โอ้ พี่น้อง
ป่นปลา
ก็พอได้เก็บกินอยู่ข้างฮั้วข้างสวนเฮานี่ล่ะ บ่ได้กินผักตลาดดอกพี่น้อง บ่ต้องห่วงเรื่องสารพิษ บ่มี
กินเล็กน้อยดอกผักตลาด กินผักตลาด
ต้นบักมี่วันนี้พ่อเด่นก็ปลูกได้หลายปีละ 2-3 ปีละพี่น้อง จักหน่อยก็ได้กินหมากดอก ต้นบักพริกเจ้าอยู่เป็นหมากก็ได้แม่ ต้นน้อยๆ มันเป็นหมากไวแท้ อันนี้ก็สิเป็นหมากแล้วนี่
มันเด้มันเป็นแล้ว
ต้นน้อยๆ นึง
ถ้าบ่ย้ายเนี่ยมันดกแล้วป่านนี้ เฮาย้ายออกจากรถแมคโครนี่
โอ้ เฮาย้ายดูพ้นเลย ตะไคร้เราก็ทั้งงามพี่น้อง ข้างนี่กำลังงาม กำลังแตกกอ นี่ก็ต้นกระเจี๊ยบ แม่นบ่แม่
เออ เฮาใช้ประโยชน์มัน เอายอดเอาหมากไปต้มปลา
เออ ถ้ามันอยู่จั่งซี้เฮาปล่อยไว้ได้ เพราะว่ามันบ่ได้กีดทางคน ถ้ามันอยู่ทางกลางๆ เฮาก็เอาออก ถ้าเป็นส่วน
คือเฮาเอาไปใส่น้ำส้มอ่อย
สะระแหน่เราพี่น้อง แดกกำลังงาม พ่อเด่นมีเวลาก่อน พ่อเด่นก็สิขยายไปข้างเฮือนอยู่ ไว้มันใกล้ๆ มือ พอได้เก็บกิน
แม่เด็ดขยายพร้อมขึ้น
เอ้ย โอ้ เนี่ย ขยายไว้
อันนี้หันขยายผักแก้ว
เพราะว่าเฮากินประจำ อันผักซุมนี่ ผักซุมนี่เฮาสิกินประจำเนาะ
เออ มันเป็น กินประจำ
ของครัวเรือน
อันนี้นี่หันซุปหน่อไม้ นี่ ซุปหน่อไม้ หมกหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ ชื่อผักมันชื่อหยังบุ
ผักหัวเสือ
ผักหัวเสือ พ่อเด่นก็จำบ่ได้ บ่จัก ว่าแต่ไปกินอยู่นี่ แต่คิดแต่ก่อนคิดว่าแต่ดอกไม้เด้แม่ คิดว่าเป็นดอกไม้
อันนี้แม่เด็ดไปให้กินกับตำ
พ่อเด่นคิดว่ามันกินบ่ได้นะ แต่กี้ บ่รู้จัก อันนี้ก็ผักแพวเนาะพี่น้อง ว่านี่พ่อเด่นก็ก่นหน่อกล้วยไปขยายเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เดี๋ยวต้นนั้น ต้นนั้นก็สิก่นเอา เพราะว่าถ้ามันอยู่นำกันหลายต้นน่ะ มันหน่วยมันน้อยเนาะพี่น้อง พ่อเด่นก็ขยายไปทางใต้พุ้นละ พ่อเด่นขยายไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้ก็สิมาก่นเอา มื้อใดพ่อเด่นว่างพุ้นละ เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้อง เป็นสายไปละ มันกำลังใหญ่พี่น้อง อันกล้วยหอม พ่อเด่นสั่งมาจากปทุมธานีเนาะ พ่อเด่นปลูกหลายอยู่
เอาไปพุ้นแหละ เอาไปไว้ทางใต้พุ้นแหละ กล้วย
เออ พ่อเด่นขยายไปทางใต้พุ้นแหละ ขยายไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปนำเรื่อยๆ พี่น้อง มื้อใดว่างเฮาก็เฮ็ดไป บ่ว่างก็ถ่ายคลิปจั่งซี้ พ่อเด่นก็บ่ได้เฮ็ด พ่อเด่นถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดถ่ายคลิปไปนำ เฮ็ดสวนไปนำ ถ่ายชีวิตประจำวันของคุณแม่กับน้องตั้ง ชีวิตรักต่างวัยเพิ่นให้เบิ่งว่าเพิ่นอยู่เพิ่นกินจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น
หายังจ้างยาก
เออย่างดูเด้ คุณแม่เพิ่นขยัน เนี่ยกล้วยพี่น้อง จ่งไว้คุณแม่เพิ่นกินแล้วเพิ่นอันนั้น เพิ่นมักกินหวานๆ แหน่หน่อย อันอยู่หั่นกำลังเฮิมก็สิเอามาให้เรา
ถ้าเฮาบ่อันเด็ดมันบ่แตกยอด
เออ เด็ดเฮากินยอดมันเนาะ
เฮากินยอดมัน เฮา
กินยอดมันพี่น้อง เรามักผักเนาะพี่น้อง เราเก็บแต่ผักเด้ กินข้าวกินน้ำนี่บ่ขาดผักบ่ได้ เพราะว่าคุณแม่เรากินผักดี เรามักผัก คิดว่าเราอายุหลายแล้ว เราบ่อ้วนบ่พี เพราะว่าเราหุ่นดีอยู่ตลอดเด้ เรากินย้อนว่าเรากินจั่งซี้ล่ะ เรารักษาหุ่นเรา ผู้เฒ่าส่วนหลาย <laughs> สิลงทุนอำตามเต็มๆ เด้
ย่องมันขึ้นเขางามแท้
เอางามอีหลี เจ้าเบิ่งทางหลังคือผู้สาวส่ำน้อยนี่
แต่งตัวงามแท้
<laughs> บ่ยาย เจ้าเป็นจั่งซั้นจ้ะบ่ยาย เป็นคืออันน้องตั้งว่าอยู่บ่
ยามนอน
ได้ย่องจอกมันเลย
ยามนอนน่ะ
เออ เจ้าก็ผู้งามอีหลีล่ะ เขาเจ้าก็ย่องมาหลายอยู่ว่า อายุส่ำนี่ยังงามอยู่ เขาเจ้าว่า เออ
นอน นอนกวนบ่ได้เลย
เราก็ผู้ดีคือว่าเราคนผิวขาวเนาะ คนผู้น้อยๆ
เออ งามแท้ จักกวนเนาะ เอา
คันแม่นหันหลังมานี่บ่ฮู้จักว่าผู้เฒ่าเลย แต่งชุดเขาแล้ว น้องตั้งเพิ่นก็สิส่ายข้าวพี่น้อง เอาข้าวทันได้สุกแล้วบ่ตั้ง
ไม่สุกแล้ว
โอ้
มันพอดี
แม่นบ่ เปลี่ยนไปนี่ มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนก่อน บ่ มันคือจั่งเสมอกันละจัดอยู่แท้
อันนี้ เปลี่ยนแล้วรอบนึงแล้ว
โอ้ แสดงว่าเพิ่นนึ่งแตะโดนแล้วเนาะ
ไม่ใส่ข้าวก็ใส่นี่
อันนี้นี่เห็นกระด้านนี่
ตั้งว่าสิใส่ข้าวพี่น้อง เที่ยวบ่ได้ก็ขี้คร้านพากย์เด้อพี่น้อง เว้าหลายก็มี น้องอีคิวสงสัยไปเล่นการ์ตูนอยู่พุ้นวะ สำบายเลยบัด
ถ้ามันอยู่ดีแม่มันก็บ่แอบ
เออ
มันเจ็บ มันปวด มันแอบอะ
เพิ่นไปเล่นการ์ตูนซื้อซูเปอร์แมนให้เพิ่น มื้อเพิ่นไปถอนแข้วละ ซื้อซูเปอร์แมนให้เพิ่นนั่น ล่อเพิ่นบ่ให้เพิ่นไห้นะ
น้องได้หยอกเพิ่นไปสิพาไปแปลงร่างซูเปอร์แมน
เออ เสียงมาแล้ว เสียงก๊อกๆ มาแล้ว
สายยาก
เออ พ่อหาก็มาแล้วนะพี่น้อง มาแล้ว สวัสดีครับ คิวมาแต่ไสครับ มาไส อีพ่อ
กินยาแก้อักเสบ เบิ่งดูแก้มนะ
กินแล้ว ยุบแล้วเด้อ เริ่มยุบแล้ว เออ สวัสดีครับ มาไสครับ
นิวห้อง
โอ้ นิวไปโรงเรียนพุ้นแม่ โอ้ย พี่น้อง เขาใส่ใหม่ๆ ไอทวนๆ เลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ กินกับหยังก็แซ่บแม่นบ่น้องตั้ง
ครับ
คันข้าวฮ้อน <laughs> คันข้าวเย็นน่ะบ่ปานใด ต่อไปคุณแม่เพิ่นก็สิแกงเห็ดละโงก มื้อนี้คุณแม่ว่าสิไปพาไปเที่ยวป่าอยู่หั่นพี่น้อง เดี๋ยวจั่งชมไปนำพ่อเด่น ไปเที่ยวป่า เพราะว่าจักหน่อยหน้าเห็ดเบิดก็บ่ได้ไปเด้พี่น้อง ต่อไปได้สิได้ไปใส่เบ็ดพุ้นแล้วบาดนี้ ใส่เบ็ดนำพ่อหวาน น้ำมาก็สิไปใส่เบ็ดเกียบซุมื้อนั่นล่ะ อีคิวล็อกเฮือนไว้เลยเนาะ อัดประตูแล้วล็อกไว้เลย บ่ให้ไปไสเนาะ แม่นบ่ บ่ได้ เขาซั่นบ่ได้หาอยากหากินพี่น้องเอ้ย
มันมานอนอยู่
จักหน่อยหน้าน้ำมาหาปูหาปลาบัดหน้าเห็ดเบิดแล้ว
จะเอาไปฝากยายทุนแค่นั้นน่ะ แม่ก็ไปหาคือกันฝากนะ
ผู้ใดเจ้าไปข้อยก็บ่ไปจั่งซี้ล่ะ เปลี่ยนกันเอา ผู้ใดเจ้าบ่ไปข้อยก็ไปนะ แต่ส่วนหลายสิได้ไปล่ะ ใส่เบ็ด ว่าซั่นบ่มีแนวอยู่แนวกินล่ะพี่น้อง เพิ่นได้ปลาบึ้มๆ โตก็สิบ่ได้นำเพิ่น
พูดน้ำขึ้นมา
โอ้ ไปใส่งวดนั้นผมได้หลายอยู่เด้ ได้ 3-4 โลพุ้น ปลาค่อกำลังโตงาม ใส่เหยื่อลอย เจ้าคือ เอ้า เจ้าคือบ่เอาพริกดิบแหม
เอามาพริกแห้งจั่งหอม
บ่ เอาพริกสุกเต็มต้นอยู่ล่ะ ไปเก็บ
ยังบ่ทันละไปเก็บไปตากแดด ย่านมันหล่น บัดฝนตกมาหล่นเบิดอ่ะ
เออ ว่างๆ ไปเก็บไว้เนี่ย
เก็บตากแดดนี่ ตากแบบนี้ เดี๋ยวแม่ไปเก็บมา ตากนี่
เก็บใส่อันตะกร้าอิหยังไว้ก็ได้ ไว้ไปกิน ตอนนี้คุณแม่เพิ่นก็ตำพริก ตำบักพริกแห้ง นี่เห็ดละโงกพี่น้อง ใส่หม้อแล้ว กับเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งซาดเนาะแม่เนาะ จำได้อยู่คันว่าเห็ดเผิ้งซาดนี่
เห็ดเผิ้งซาด
เออ ผู้เฒ่าเพิ่นเคยพาไปเก็บอยู่แต่กี้แต่น้อย อยู่บ้าน เห็ดเผิ้งซาด ไปเก็บเห็ดเผิ้งซาดนี่จำขึ้นใจเลย คันว่าเห็ดเผิ้งซาด
เขาอีอัน พรบ่ได้ได้ เขาถามซื้อแม่ว่า โอ้ ยังบ่ทันกินเท่า เขาหาเห็ดบ่แต่อยู่ในหญ้า อยู่ในเงาไม้ แต่ก่อนมันออกทั่วไป กูดูกี่ดี
ในดินบ่เท่า
มันออกในดินอยู่ แต่ว่ามันออกอยู่ในหญ้า ในหัวหญ้า
มันออกได้กวนไม้บ่ติ
มันบ่อยู่ในฮ่มกักซากอยู่คือตะเก่าได้
เออ
มาสร้างว่า
มันอึด มันอด มันอยาก
มันเริ่มสิหมดไปเรื่อยบ่แม่
ได้สิหมดไป
มันออกอยู่อันป่าซาดจังซี่บ่
เออ
เอาเห็ด
เออ
เห็ดเอาเห็ดละโงกให้
ถ้าบ่มีต้นสาดบ่ออกมา
ปน
อันนี้ เออ
เนี่ยครับ ปนปิ้งปลาอันทูครับ เมื่อวานนี่มันแซ่บเลย
ปิ้งปลาทูใส่หยัง
ใส่ซุปเห็ดนี่แหละ สิปิ้งเห็ด
โอ้ เพิ่นสิปิ้งเห็ดซุป
ไข่
นี่ผักคุณแม่
เห็ดเมื่อวานนี่กินจนเบิดเนาะ
แซ่บ
ผมก็เอาเขียดมาคั่วใส่แล้วก็มาหมักใส่แล้วก็มาปิ้งให้มันแหม
บัดนี้เพิ่นสิ
แล้วก็มาตำ ตำใส่ข้าวคั่วใส่หยัง
เพิ่นสิป่นปลาทูใส่เห็ด เห็ดอิหยัง
เห็ดละโงก
เห็ดละโงก ตำใส่กันบ่
แม่น
ซุมแกงก็แกงเนาะ ซุมป่นก็ป่น
ปิ้งปลาให้มันหอม แม่นบ่ ผู้กำกับ
คิวน้อย คิวน้อย ตักออกแล้วแช่น้ำใหม่บ่แม่
ล้างเลย คืนที่สอง
ล้างน้ำสองแล้วบ่ โอ้ เห็ดยูคาพี่น้อง เพิ่นเอาล้างน้ำไว้
ล้างเลยจ้ะ
บ่ให้มันขมนะ เพิ่นเฮ็ดบ่ให้มันขม
แต่นั่นสวนก็ได้
เอา มันเป็นเกือบเป็นเบี้ยอยู่นี่นะ
เออ แม่เอาหว่านยังว่า
วันนี้เพิ่นได้เอาไปยายเพิ่นยาย ถามเราว่าเขียอิหยังซั่นดอกพี่น้อง ยืนสลอเสแลอยู่บัด ยืนสลอเสแลอยู่บัด เออ เขาเป็นกับผีหลอกกันเลยติ เป็นตัวใดผีหลอก
ที่ซื้อนำเฮา
รอคุณแม่เพิ่นแกงเห็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อเด่นก็มาถ่ายเบิ่งพ่อเด่นปลูกกล้วยเมื่อวานนี้ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะ พ่อเด่นปลูกอยู่ผู้เดียว พ่อเด่นฟ้าว พ่อเด่นเลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ พ่อเด่นก็ก่นมาปลูกครับ กล้วยเอาหน่อมันน้อยๆ ดอก พ่อเด่นปลูกยายพุ้นน่ะ เพราะบางกลางนี่พ่อเด่นบ่ปลูก พ่อเด่นสิเลี้ยงสัตว์นะพี่น้อง สิเฮ็ดคอกสัตว์คอกหยังไป แต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดง่ายดอกพี่น้อง จักยามใด นี่ครับ พ่อเด่นก็ปลูกต้นกล้วยไว้นี่ล่ะ ว่านบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ปลูกไปพุ้นน่ะ นำคันแดนไป เอาสุดพุ้นน่ะ แล้วอีกคนมาปลูกไป ให้มันจดกันพี่น้อง พ่อเด่นทันได้มีเวลาเฮ็ด หน่อไม้พ่อเด่นก็แทงหน่อขึ้นมาแล้ว อันนั้นยังหลายหน่อพี่น้อง แต่กี้บ่ถืกน้ำจักเทื่อพี่น้อง พ่อเด่นบ่อยู่มันหกเนาะ บ่ถืกน้ำ มื้อนี้ถืกน้ำเริ่มแตกหน่อแตกหยังขึ้นมา ครับ วันนี้ก็ถึงขั้นตอนใส่ปลาแดกคือเก่า น้ำฟดดวกๆ แล้ว ว่าสิเอาแนวอันนี้มาให้นำใดก็ลืม นำกล่องปลาแดกเพิ่น กล่องปลาร้าเพิ่น ถามเมียเมื่อคืนว่าเมียว่า แม่ไว้ว่ามีอยู่ว่าซั่น ว่าซั่นหาเบิ่งอยู่ เพิ่นเอาไว้ไสบุ ว่าปรากฏว่ามีอยู่อันหนึ่ง เห็ดยูคาเราก็ล้างมาเรียบร้อย โอ้ ใส่หลายเติบเนาะแม่ปลาร้าเนาะ
แม่เฮ็ดบ่เค็มนะปลาร้าแม่
อ๋อ แต่ว่ามันบ่เค็มแต่มันนัว เดี๋ยวกดดวกดวกดวกเลย เนี่ยกรองเอา
เอาปลาร้าออกได้แล้วค่ะ ปลาร้าได้แล้วก็อันนั้นเลยบาดนี้ เอาผักก็ใส่
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินแกงเห็ดนำคุณแม่ แกงเห็ดเผิ้งซาดกับอันเห็ดละโงก ละโงกเหลือง ละโงกขาวละ
มันเห็ดกระด้างเกิดที่เสาไฟฟ้า
เก็บเอาผักไป
เอาผักอีตู่มาใส่บัด น้องตั้งกับผู้ช่วยสั่งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วยกุ๊ก ผักอีตู่เพิ่นก็เก็บไว้อยู่ข้างบ้านนี่ล่ะ เก็บหลายๆ อันยามหน้าเห็ดมันใหญ่จนสิบ่ทัน <laughs> มันหน้าเห็ดเนาะ ยามนี่ พุ้นละ จักหน่อยเมื่อเห็ดหมดพุ้นละ มันจั่งสิป่ง หอมแต่ว่าปลาแดกนะ หอมเตะดังเลยว่ะ มันกรองเอาแต่น้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ ก้างอิหยังมันเอาบ่เอา มันสิกินบ่ได้ มันกินยากเนาะ บ่กรอง
ใส่คุ้มขนาดเนาะ
พ่อเด่นมีอยู่เฮือนว่าจะมาให้นำใดก็ลืม คันบ่เห็นเจ้าเฮ็ดก็ลืมเด้ ครับพี่น้อง จึงชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ